สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today เหมือนเดิมนะครับ กับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดข่าวของเชลซีที่เรานำมาฝากกันในทุกวันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเหลือที่ไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูเชลซีติดขอบสนามถึงประเทศอังกฤษนะครับนี่คือราคาพิเศษถูกที่สุดแล้วครับ 158,000 บาทเราจะเดินทางในวันที่ 20 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ครับ 2 เกมที่เราจะพาไปชมเนี่ยจะเป็นเกมที่แอสตันวิลล่าครับพบกับทางเชลซีนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งเกมที่เดอะบริดจ์ครับเชลซีจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนอกจากจะไปชม 2 เกมแล้วเนี่ยเรายังมีทัวร์สเตเดียมที่วิลล่าพาร์คนะครับรวมไปถึงที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับไม่พลาดแน่นอนแล้วก็ไปท่องเที่ยวกันในลอนดอนนะครับใครสนใจในการไปเที่ยวทริปนี้ครับกับพี่ชัยแล้วก็ผมปาล์มนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ 065-158-5165 นะครับก็ราคานี้เนี่ยจะหมดเขตในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ อ่ะมาว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจครับเกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก The Athletic ครับรายงานสถานการณ์ของเอ็นคุนคูครับเขาบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยกำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองกับเชลซีหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยยังคงประสบปัญหาเรื่องนาทีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เมื่อวัน2วันก่อนเนี่ยมีข่าวเรื่องว่ายังไม่ย้ายทีมนะแต่ว่า วันนี้ The Athletic รายงานเลยว่าเริ่มจะพิจารณาอนาคตของตัวเองแล้วนะครับขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของมาร์ค คูคูเรยาครับพูดถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างรีซ เจมส์ครับเขาบอกว่าพวกเราเสียใจมากๆครับมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากเขาอุตส่าห์กลับมาฟิตอีกครั้งแล้วก็ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยพวกเรารู้ดีว่าเขาสำคัญมากแค่ไหนสำหรับเราครับเขาคือกัปตันทีมของเราเขาจะทำงานอย่างหนักและกลับมาลงเล่นได้เร็วๆนี้ ขณะที่กูกูเรยาก็พูดถึงมาเรสกาครับเขาบอกว่าเขาทำได้ดีมากนะครับและก็ทุ่มเทกับงานนี้อย่างเต็มที่เขาเตรียมพร้อมในแต่ละเกมได้ดีมากครับและผมคิดว่าเขาได้มอบแนวคิดเกี่ยวกับแนวทางการเล่นในทุกๆสัปดาห์พวกเรามีงานที่ต้องทำในทุกสัปดาห์นะครับเพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับคู่แข่งเขาและทีมงานเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับและเรายังคงรักษาฟอร์มเช่นนี้ต่อไปกับพรสวรรค์ของทีมเราเราต้องคงระดับนี้ไว้ให้ได้ นอกจากนี้คูคูเรยาก็บอกว่าแฟนๆร้องเพลงเกี่ยวกับผมนะครับมันพิเศษสำหรับผมมากผมทำงานหนักเพื่อที่จะต้องการช่วงเวลาเหล่านี้ครับแฟนๆเชื่อมั่นในตัวผมดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆครับเรากำลังอยู่ในทิศทางที่ดีและเราต้องทำให้มันเป็นเช่นนี้ต่อไปเราไม่สามารถผ่อนคลายได้ ขณะเดียวกันครับก็สื่อไปสัมภาษณ์แฟรงค์ชมิดครับกุนซือของไฮเดนไฮม์ครับซึ่งเดี๋ยวไฮเดนไฮม์จะเจอกับเชลซีกลางสัปดาห์นี้นะครับก็ย้ำเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆลืมนะฮะเชลซีจะเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเยือนไฮเดนไฮม์ในคืนวันพฤหัสนะครับก็บอกว่าความจริงที่ว่าเชลซีจะมาเยือนหลังจากที่พวกเราได้คว้าชัยชนะ3เกมแรกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อจริงๆนะครับ แต่ความจริงก็คือพวกเขาไม่ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อเล่นเกมนัดกระชับมิตรเราไม่ต้องการจ่ายเงินให้พวกเขานี่มันคือนัดการแข่งขันเต็มรูปแบบซึ่งทางไฮเดนไฮม์เนี่ยรวมถึงภูมิภาคทั้งหมดเนี่ยต่างตื่นเต้นกับเกมนี้มากๆขณะเดียวกันก็มีสถิติที่น่าสนใจครับก็ Daily Mail บอกว่าเอนโซ เฟร์นันเดสเป็นนักเตะที่ทำระยะการวิ่งครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในสนามในเกมพบกับเลสเตอร์ที่ 11.6 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังเป็นสถิติระยะวิ่งครอบคลุมที่สูงที่สุดของนักเตะเชลซีในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกานะครับ นอกจากนี้ฮะก็มีสถิติที่น่าสนใจของนักเตะเชลซีที่โดดเด่นในเกมกับเลสเตอร์ก็สัมผัสบอลมากที่สุดเนี่ยเป็นบาเดชิลนะครับ114 ครั้งตัดบอลมากที่สุดบาเดชิลครับ4ครั้งจ่ายบอลมากที่สุดบาเดชิลครับ103 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำสุดแกเซโดใน 94.4% เข้าสกัดมากสุดเป็นกูคูเรยาครับ2ครั้งเลี้ยงบอลผ่านมากที่สุดเฟลิกซ์4ครั้งแล้วก็สร้างโอกาสมากสุดโคพาเมอร์3ครั้งนะครับ ขณะเดียวกันก็มีสถิติที่น่าสนใจของเอสเตวาวิลเลียนครับในลีกบราซิลในฤดูกาลนี้นะครับนักเตะนี่อายุแค่17 ปีนะฮะเขาลงเล่นตัวจริง23 นัดเนี่ยยิงไป12 ลูกกับ9แอสซิสต์แล้วก็จ่าย key pass 42 ครั้งสร้างโอกาสทองได้ถึง10 ครั้งนะครับนี่เด็ก17 ปีนะฮะ23 นัด12 ลูกนะฮะก็ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะยิงครึ่งต่อครึ่งเลยเอสเตวาวิลเลียนนะครับขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเจมี่โอฮาร่าครับอดีตนักเตะสเปอร์บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังดูดีในตอนนี้เลยครับแต่พวกเขายังมีแผงหลังที่ไม่มั่นคงและผู้รักษาประตูอย่างซานเชสเขาคือปัญหาใหญ่เลยเพราะเขาห่วยแตกมาก ทีมที่จะคว้าแชมป์ลีกได้ต้องไม่มีผู้รักษาประตูที่อ่อนนะครับเมื่อคุณลองมองไปถึงทีมที่คว้าแชมป์ลีกในอดีตเนี่ยพวกเขาต่างมีหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าคิดเหมือนกันนะที่โอฮาร่าพูดนะครับนอกจากนี้เขายังบอกว่านิโคลัสแจ็คสันกำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรงครับและพิสูจน์ตัวเองต่อเหล่าคำวิจารณ์เขากำลังจะกลายเป็นกองหน้าที่เก่งจริงๆขณะที่อลันพาดิวครับอดีตโค้ชของเวสต์แฮมก็บอกว่าหนึ่งสิ่งที่แสดงเห็นถึงพัฒนาการของนิโคลัสแจ็คสันจากฤดูกาลก่อนคือการที่เขาไม่มีชื่อติดอยู่ใน10อันดับนักเตะที่พลาดโอกาสทองมากที่สุดในฤดูกาลนี้เชลซีดูเหมือนจะมีทุกอย่างพร้อมครับพวกเขามีนักเตะที่ครบครันครับผู้จัดการทีมดูจะไม่เครียดหรือกดดันอะไรเลยเขาผ่อนคลายและทีมกำลังเล่นได้ดีมากๆครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในสภาพที่ดีเลยทีเดียว ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์แกรมพอตเตอร์ครับอดีตกุนซือเชลซีก็บอกว่าผมคิดว่าการคุมเชลซีเป็นงานที่ยากที่สุดในวงการฟุตบอลครับไม่ใช่แค่เพราะว่าผมไม่สามารถทำได้ในตอนนั้นแต่มันเหมือนกับคุณต้องเข้าไปที่นั่นแล้วเนี่ยใช้เพียงค้อนทุบเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างภายในเวลาอันสั้นซึ่งบางครั้งมันก็ อาจให้เกิดความเสียหายที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตามสโมสรได้มีการตั้งเงื่อนไขต่างๆไว้พร้อมอยู่แล้วครับที่จะให้เราต้องประสบความสำเร็จและทำให้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อย่างจริงจัง ขณะเดียวกันนะครับก็มีสถิติที่น่าสนใจแล้วก็มีข่าวอื่นๆนะครับก็ มีรายงานว่าทางอัลฮิลาลครับต้องการที่จะเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้ทันก่อนที่รายการชิงแชมป์สโมสรโลกจะเกิดขึ้นในปี 2025 นะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลได้มีการยืนยันมีการติดต่อจากตัวแทนของซาลาห์แล้วเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ ขณะเดียวกันฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเอลียาซาบันยี่ครับกองหลังของทางบอร์นมัธซึ่งบอร์นมัธจะเจรจาด้วยหากได้ค่าตัวที่ 65 ล้านปอนด์นะครับก็กองหลังรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีอยู่นะครับนอกจากนี้ก็มีรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโทมัส อาราโคกองหลังของเบนฟิก้านะครับแต่ไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง 84 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานว่าเรอัลมาดริดเตรียมจะปล่อยยืมอาดากูแลในเดือนมกราคมนี้ครับโดยมีอาร์เซนอลวิลล่ายูเวนตุสให้ความสนใจดาวรุ่งตุรกีรายนี้ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าหลุยส์เอนริเก้เนี่ยไม่พอใจกับตัวเลือกในแนวรุกของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงครับและกำลังวางแผนที่จะดึงมาคัสแรดฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้มีรายงานว่าเปเชเนี่ยและตัวแทนของแรดฟอร์ดได้มีการพูดคุยกันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและอาจมีการเจรจาอีกครั้งก่อนเปิดตลาดซื้อขายในรอบถัดไป ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับออกมาพูดถึง เรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับเขาบอกว่าผิดหวังอย่างนั้นหรือเปล่านะครับบอกแน่นอนผมผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมยัง รู้สึกว่าฤดูกาลนี้เราจะทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆผมยังไม่ยอมแพ้นะครับและผมมีความรู้สึกว่าเราจะอยู่ในจุดที่ต้องการได้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำสิ่งที่เซอร์ไพรส์ให้ได้นะครับแหมก็ รอลุ้นเลยครับเพราะว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลานี่ถ้าตีงูตีไม่ตายนี่แกเอาแน่นะสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของแดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลพูดถึงเลียมดีแลปนะครับจริงๆมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีด้วยเขาบอกว่าผมคิดว่าดีแลปเนี่ยเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษที่ดีที่สุดในบรรดานักเตะทั้งหมดครับเขามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นนักเตะระดับ เรียกว่าแนวหน้าระดับท็อปของ international ชั้นนำเลยนะครับผมไม่เห็นจุดอ่อนของเขาเลยนะครับเขาแค่มีความสมดุลระหว่างความสามารถทางกายภาพและเทคนิคที่ทำได้ดีมากซึ่งเราไม่ค่อยมีทั้งสองอย่างพร้อมกันเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะครับอันนี้เป็นความเห็นของทางแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากสื่อในสเปนว่านิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมที่จะดึงตัวเซคิโอรามอสครับ โดยที่จะมอบสัญญาให้เป็นเวลา 18 เดือนนะครับแล้วก็ มอบค่าเหนื่อยราวๆ10 ล้านยูโรเพื่อเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บในเกมรับนะครับเพราะว่าล่าสุดแดนเบิร์นก็เจ็บนะครับขณะเดียวกันทีมทอล์คครับรายงานนี้ตีไว้เป็นลือเลยครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เปิดศึกกับอาร์เซนอลในการแย่งลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับโดยนิวคาสเซิลเนี่ยประเมินค่าตัวของอิซักไว้มากกว่า115 ล้านปอนด์นะฮะฟังไม่ผิดนะฮะ115 ล้านนะครับโคตรแพงนะฮะขณะเดียวกันครับฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กครับสื่อชื่อดังจากเยอรมันรายงานว่าวิกเตอร์โบนิเฟสเนี่ยอยู่ในรายชื่อกองหน้าที่เป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดครับแต่การย้ายทีมจะเป็นเรื่องจริงจังแค่ในช่วงซัมเมอร์นะครับไม่ใช่ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าเรอัลโซเซดัดเนี่ยนะครับกลัวที่จะ เสียทางมาร์ตินซูเบเมนดี้นะครับก็กลัวว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายค่าฉีกสัญญา60ล้านยูโรเพื่อดึงซูเบเมนดี้ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนะครับไออาร์เซนอลลิเวอร์พูลไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าถ้าแมนซิตี้ดึงไปนี่งานเข้าเลยนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับข่าวเกี่ยวกับ ฟุตบอลนะครับมีเพิ่มเติมปิดท้ายนิดนึงอ่ะผมลืมมีบทสัมภาษณ์ของ มาร์คเฮาซี่นะครับก็เป็นอดีต ผู้ตัดสินชื่อดังนะก็พูดถึงจังหวะการเข้าบอลของ โคล พาลเมอร์ที่โดนเข้าหนักในเกมกับเลสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่านั่นเป็นการเข้าเสียบทำฟาวล์ที่แย่ที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับและมันน่าประหลาดใจมากๆที่พอลเทนี่แล้วก็ห้อง VAR เนี่ยไม่ได้แนะนำให้มีการตรวจสอบนะครับมันเป็นการทำฟาวล์ที่อาจจะจบอาชีพการค้าแข้งของคนคนหนึ่งได้นะครับนี่มันขึ้นอยู่กับการอบรมของฝ่าย VAR เลยครับว่าควรทำให้ดีกว่านี้ในเรื่องจังหวะไหนควรแทรกแซงหรือจังหวะไหนไม่ควรแทรกแซงนะครับ อ่ะน่าจะครบถ้วนสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้แล้วก็ย้ำนะฮะใครอยากจะไปร่วมทริปกับเราไปดูเชลซี2แมตช์ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ 0651585165 หรือว่าจะไลน์ไปสอบถามก็ได้ครับที่ Y1Y111 นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ